Hello students เจอกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องกริยา 3 ช่องชุดที่ 2 โดยคุณครูอารีย์ ทองนิตย์
ช่อง 1 คือ verb 1 ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่อง 2 รูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่อง 3 สังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูดิวสอนให้นะ ท่องกริยา 3 ช่องไม่ยาก ช่อง 1 คือ verb 1 ไม่ผันแต่เติม s ได้ หมายความว่าช่อง 1 นะคะมันสามารถไม่เติม s ก็ได้ หรือเติม s ก็ได้ อย่างเช่นคำว่า take นะคะจะเป็น take หรือ takes เติม s ก็ได้ เป็นช่อง 1 ทั้งคู่ค่ะ ส่วนช่อง 2 จะผันยังไง ท่องตามค่ะ ช่อง 2 รูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ หมายความว่าช่อง 2 เนี่ยจากคำว่า take นะคะ ช่อง 1 จะผันตัว a เป็น oo ค่ะ ผันแค่สระนะคะ เป็นคำว่า took เห็นไหมช่อง 3 สังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ หมายความว่าเกิน 50% ของกริยา 3 ช่องนะคะ จะมีตัว n ลงท้ายนั่นคือช่อง 3 ค่ะ อย่างเช่นคำว่า take took และกลายเป็น taken เห็นไหมคะ แสดงว่าเห็นตัว n นั้นคือช่อง 3 ของเธอนะ write wrote written eat ate eaten give gave given และอย่างเช่น choose chose chosen เห็นไหมคะว่าทุกคำเนี่ยมันจะเป็นช่อง 1 เปลี่ยนสระเป็นช่อง 2 และมีตัว n ลงท้ายเป็นช่อง 3 ค่ะ มาท่องอีกรอบหนึ่งและเต้นไปพร้อมกันค่ะ ช่อง 1 คือ verb 1 ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่อง 2 รูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่อง 3 สังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูดิวสอนให้นะ ท่องกริยา 3 ช่องไม่ยาก
กริยาสามช่องคืออะไร กริยาสามช่องคือคำเรียกที่ให้ง่ายแก่การเข้าใจ เพราะมันมีสามช่องนั่นเอง กริยาสามช่องนี้จะนำไปใช้เมื่อเราเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเรื่อง 12 tense เพราะโครงสร้างของแต่ละ tense ไม่เหมือนกัน บางทีก็ใช้ช่อง 1 บ้าง 2 บ้าง หรือ 3 บ้าง ขึ้นอยู่กับว่าเป็น tense อะไร กริยา 3 ช่องที่ใช้บ่อยๆ ที่คัดมาให้ด้านล่าง เป็นคำที่เราใช้บ่อยต้องจำให้ได้เลย ถ้าจะเทียบกับวิชาคณิตศาสตร์ การท่องจำกริยา 3 ช่องตัวสำคัญก็คล้ายกับการท่องสูตรคูณนั่นเอง กริยา 3 ช่องใช้ยังไง กริยาช่อง 1 ใช้เล่าเหตุการณ์ทั่วไป present กริยาช่อง 2 ใช้เล่าเรื่องในอดีต past กริยาช่อง 3 บอกเหตุการณ์ที่เสร็จสิ้นแล้ว past participle เมื่อเติม ed ท้ายคำออกเสียงอย่างไร การออกเสียง ed มี 3 กรณีด้วยกันคือ 1. ลงท้ายด้วยเสียงก้อง b g h J L M N R V W Y Z เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็น d arrived ออกเสียงว่า arrived มาถึงไปถึง cleaned ออกเสียงว่า cleaned ทำความสะอาด 2. ลงท้ายด้วยเสียงไม่ก้อง C F K P S X C H S H เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็นทอ washed ออกเสียงว่า washed ล้าง worked ออกเสียงว่า worked ทำงาน 3. ลงท้ายด้วย t หรือ d เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็น ted did ted waited ออกเสียงว่า waited รอ ended ออกเสียงว่า ended จบ คำศัพท์กริยา 3 ช่องชุดที่ 2 21 lose lost lost ทำหาย 22 keep kept kept เก็บรักษา 23 make made made ทำ 24 meet met met พบ 25 pay paid paid จ่าย ชำระ 26 run ran run วิ่ง 27 sit sat sat นั่ง 28 sleep slept slept นอนหลับ 29 speak spoke spoken พูด 30 swim swam swum ว่ายน้ำ 31 see saw seen เห็น 32 send sent sent ส่ง 33 Say, said, said พูด 34 Sell, sold, sold ขาย 35 Teach, taught, taught สอน 36 Tell, told, told บอก 37 Think, thought, thought คิด 38 Understand, understood, understood เข้าใจ 39 Wake, woke, woken ปลุก 40 Write, wrote, written เขียน